ก็กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้องมานี่พี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องมานี่กินไส้กรอกพี่น้องไส้กรอกอีสานมานะ ไส้กรอกอีสานใส่วุ้นข้างในจะเป็นวุ้นเส้นพี่น้องมามาพี่น้องแซ่บๆกันใหม่บางไงพี่น้องไม้ละสิบไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาทหรือไม้ละยี่สิบไม้ละยี่สิบพี่น้องไม้บางไง พุทธะซองใหม่กินสองคนกันละสี่ปลาเผาตัวบางไงนะพี่น้องมามาท่าน จัดไปในเสีย อันแหละน้ำจิ้มแหละนะตัวมักตัวได้ ผู้อยู่หลังตู้ก็มีตัวเก่าเว้นนะฮะ
คนจะกันบ่ได้บ่ เนาะ
แล้วแต่ผู้มักแล้วเอ้ย
กันบ่
มาพี่น้องใส่กรอบ อืม อืมขักอ๋อ
ตัวได้ตัวเผ็ดตัวเผ็ดอันนี้บ่
เลือกเอา เลือกเลือกพี่น้อง
อืม
เอ้ยเสียงมันหรือขาแจ๋วอ่ะ
มันบ่เสียดอกมันบ่เสียไปทางใด อื้อหือ
ไม่เลือกไปเลือกพี่น้องสองฝั่งไทยลาวครับพี่น้อง ทางในประเทศและต่างประเทศนะเนาะ มีผักกะหล่ำครับพี่น้องใส่กรอบมีพริกนะพี่น้อง เราจะโดดเอา
อ๋อตักบ่ได้บ่
หืม ยัง
นี่นะตักที่ได้
จำไม่ได้
มันอ๋อยังไปทางนี้
ยังไม่ยังยัง อ๋อ ให้งับมา กินแล้วใส่กล่อง อืมแล้ว
เย็นเลยเขาอะ
อืม
เย็นเลย
ไม่มีเค้กนะพี่น้อง อืมเจ้า แค่ไว้ครับ เป็นใส่วุ้นเส้นพี่น้องไง อืมแซ่บพี่น้อง ไม้ละยี่สิบบาทเป็นไงห้าไม้ร้อยหนึ่งพอดี หาไม้หรือสี่ไม้วะคือห้าไม้หนึ่งวะ สี่ไม้ปะวะ ปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาบริกินนักสืบไม่ทันเลยชี้เพิ่นกินกับเขา
มียัง
อืม คือมันกินกับเขาอ่ะ อืมเอาคือมากินเนาะถ่ายคลิปอ่ะ ฝนตกพี่น้องใครยินเสียงฝนอยู่อ่ะ ไส้กรอกอีสานแซ่บๆว่ายังไงเช่นน้องกำนัน ไปแล้วพี่น้อง เต็มถาดพี่น้อง นี่ ห้าไม้นะพี่น้องไม้ละยี่สิบบาทห้าไม้ร้อยหนึ่ง พอกิน กินเลยท่านกินข้าวก่อนดิ
โล
มาเบิดดอก อยากเผ็ดๆบ่เป็นยังไงเนาะ
อืม
งั้นเอาละสิ อืม อืม
อันนี้เนาะ
อืมอืมเนาะอาหารแรงไม่เอาไหม ไส้กรอกเนี่ย อืมฝนตกพี่น้องเย็นๆมาเนี่ย วันหยุดพี่น้องเข้ากันเลยเนาะเอาทางเลยบ่
เดี๋ยวพ่อเอาไปซื้อฟูทิพย์แล้ว
เออเย็นดีนะ อืมผักยังไส้กรอก พอดีเลยกับพานพอดีคำเลย มีขิงไหมครับขิงกับหวาน ขิงเขาใส่ยังเป็นเหลืองๆเป็นชมพู เข้ากันเลยกับสีถาดพี่น้อง มากระหล่ำ ผักเขาแทมมาไล่พี่น้อง อืมผักเองเหรอวะ เขาให้มามีเฉพาะนี่เนาะเอาเอาพันเอาเองพันเอาเอง แม่นบอก แล้วแจ่วเขากันใช่ไหม
เกี่ยว
อืม
เกี่ยวมันเขากันอยู่แต่ว่าเกี่ยว
อืม แซ่บเนาะ สุดยอดเลยไส้กรอกความแซ่บ กินอะไรไปมั้งลองกินมั้งไส้กรอกเขาซื้อไม่หน่อยไม่อิ่มไหมเนาะ
ผักเองหรือผักเขา
ผักกาดผักข้าว
ผักเองบ่
ผักข้าวแท้มั้ง
ไม่นาน
เป็นไงมาเป็นสูตรได้พัง
คืออะไร
เอามันเป็นสูตรได้ป่า
ปกติบ่หลายขนาดนี้เนาะ
เป็นละลอย ไอ้เขาแถม อื ม ถึงคนละอย่างไหมน้อง <laughs> คนละถาดทันทีมากินปลา อืมของผมกินไส้กรอกนะ <laughs> เอา ทั้งทีครับ แซ่บๆเลยพี่น้อง ไส้กรอกแซ่บๆ อืมพักนะฮะ มาแม่ผมมากิน ไม่เยอะขนาด น้ำมัน น้ำมันน้ำนะ จานกล่องแน่ คำใหญ่ไหมครับ ผักเกาะ อืม เพื่อนครับ แซ่บๆพี่น้องคำใหญ่ ยำแหลกพี่น้องตอนมันใหญ่ก็จะพรทานนะ ได้ใช่ป่ะ อืม
ลองเบิ่งเลย
อืม คือพ่อแล้ว คือแล้วเข่า
มันก็คักนะ
จะเป็นเครื่องอวดแม่นะ ลึกๆว่ามันอยากอีก อืมแพ้ๆพี่น้อง ทำนี้บังคลามเลยเนาะ บังคลามยี่สิบบาทจะประมาณนี้เนาะตัวกระบอกขายเนาะ ทำเนี่ย บัวทำพี่น้องทั้งหลาย มามาพี่น้องกินซอยนะพี่น้องใส่ก๊อกใส่ก๊อกเนี่ย ทั้งหลายไม่ได้นะ นะ ทีม อืม อืม อันนี้มีไส้เดียวปะ มีไส้เดียวมันปะไส้กรอกวุ้นเส้นปะ มีแบบเดียวมันปะ อิ่มไหมพี่น้อง จักนี่ค่ะหอยชิมยัง หอยอะไร ใช่ไหมเลยอ่ะ โอเคนะพี่น้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อันเดิมพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี